ผมไปดูอีกเรื่องหนึ่งดราม่ากรณีของหมออ๋องฮะ หมออ๋องปดิพัทธ์สันติภาดาสสพิษณุโลกเขตหนึ่งพรรคก้าวไกลซึ่งพรรคก้าวไกลก็ส่งไปเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง ก็เป็นตำแหน่งนี้ไป ก็ไม่มีอะไรฮะเพราะว่า เดิมเนี่ยพรรคก้าวไกลเขาทำท่าว่าเขาจะไม่สนตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรอย่างที่รายงานคุณผู้ชมไปตอนต้นแต่ตอนหลังประเมินแล้วมันจำเป็น ทีนี้รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตราหนึ่งร้อยหก เขากำหนดเอาไว้ว่าเรื่องของการแต่งตั้ง ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยต้องแต่งตั้งมาจากพรรคที่สมาชิกไม่เป็นรัฐมนตรี ไม่เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือไปเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเพราะฉะนั้นถ้าหมออ๋องยังนั่งอยู่ ก้าวไกลหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนใหม่ซึ่งกำลังจะเลือกกันวันเสาร์นี้ จะไม่สามารถเป็น ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรได้เพราะฉะนั้นเอายังไงก็มีคนไปวิเคราะห์ว่าก็ขับหมออ๋องออกคือหมออ๋องลาออกไม่ได้ฮะ ถ้าหมออ๋องลาออกจากพรรคก้าวไกล รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้บอกว่าถ้าคุณลาออกสิทธิ์การเป็นสสจะขาด ไม่มีสิทธิ์เป็นสสก็ไม่มีสิทธิ์เป็นรองประธานสภาเพราะฉะนั้นทางนี้เลือกไม่ได้เหลืออยู่ทางเดียวถ้าก้าวไกลจะเอาจริงนะฮะ อันนี้แค่คาดการณ์ว่าถ้าจะเอาทั้งผู้นำฝ่ายค้านถ้าจะเอาทั้งตำแหน่งรองประธานสภาเหลือทางเดียวคือขับหมออ๋องออกจากพรรคเพราะรัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้ว่าถ้าถูกพรรคขับออก ความเป็นสสยังมีอยู่คุณมีเวลาสามสิบวันไปหาพรรคใหม่สังกัด ถ้าอย่างนี้ได้เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดคำถามว่าตกลงก้าวไกลจะเอาแบบนี้หรือเปล่า ก็มีการวิเคราะห์กัน อย่างไรก็ตามปลายทางซึ่งถูกคาดหมายกันว่าจะเป็นพื้นที่พักใจหรือพื้นที่พักร่างของคุณหมออ๋อง ถ้ามันจะเดินเกมนี้จริงๆก็คือพรรคเป็นธรรม ซึ่งมีสสหนึ่งคนคือคุณกันนวีสืบแสงเลขาธิการพรรคนะฮะแต่ว่าวันนี้คนให้ข่าวคือคุณปิติพงษ์เต็มเจริญหัวหน้าพรรคเป็นธรรม คุณปิติพงษ์ให้สัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าหนึ่ง เสียดายเสียดายกรณีที่คุณพิธาจะต้องลาออกจากหัวหน้าพรรคแต่มันก็เป็นบริบททางการเมืองต้องเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ปัจจุบันแต่ทีเนี้ย พรรคเป็นธรรมเขาเพิ่งมีการประชุมพรรคไปฮะแล้วก็ปรากฏว่า สมาชิกพรรคเขาถาม ว่าตกลงเรื่องนี้ที่มันมีชื่อเข้าไปเกี่ยวข้องพัวพันเนี่ย ตกลงจะเป็นอย่างไร คุณปิติพงษ์หัวหน้าพรรคเป็นธรรมบอกว่าการที่ใครจะมาตั้งประเด็นเรื่องนี้มันยังเร็วเกินไป แล้วก็ใช้คำคม ฝนยังไม่ตกยังไม่ต้องกางร่ม พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินยังไม่ต้องเปิดไฟคือบอกว่ามันยังไม่ถึงเวลา แต่พรรคเป็นธรรมจะดำเนินกิจกรรมทางการเมืองนั้น ยินดีพร้อมเปิดกว้างยินดีต้อนรับสสทุกคนอยู่แล้ว แต่ถ้าจะมาขอให้มาด้วยความตั้งใจอุดมการณ์เดียวกันมากกว่าจะมาด้วยบริบทอื่นและตัวคุณปิติพงษ์ตัดสินใจคนเดียวไม่ได้ จะต้องเป็นเรื่องของกรรมการบริหารพรรคเป็นผู้พิจารณาคุณปิติพงษ์เนี่ยอาจจะเสนอได้แต่ตัดสินใจคนเดียวทั้งหมดไม่ได้ ส่วนเรื่องของไอ้การที่ไปบอกว่าฝากเลี้ยงกันเนี่ยอันนี้คุณปิติพงศ์บอกว่า ในบริบทการเมืองก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะฮะเหมือนกับ ก้าวไกลกับเป็นธรรม อยู่บ้านกันคนละหลังแต่อยู่หมู่บ้านเดียวกันคือหมู่บ้านประชาธิปไตยแล้วเราคือเป็นธรรมก็ทำงานเต็มที่ ไม่ใช่ว่าใครจะถูกขับออกจากพรรคไหนแล้วจะต้องมาอ้างชื่อเป็นธรรมเข้าไปเกี่ยวข้อง ตอนนี้พรรคเป็นธรรมกลายไปเป็นพรรคกระสุนตกเกี่ยวกับเขาทุกเรื่องแต่ไม่เป็นไร เข้าใจว่าบริบทการเมืองไทยก็น่าจะเป็นแบบนี้คือที่สุด ไม่ได้ปฏิเสธนะฮะ ในการจะรับหมออ๋องหรือไม่รับหมออ๋องเพราะฉะนั้นก็จดไว้ตรงนี้แบบหนึ่ง ปฏิกิริยาจากพรรคเพื่อไทยที่น่าสนใจวันนี้จริงๆมีคนพูดมากกว่าหนึ่งคนแต่ว่าผมเลือกกรณีครูมานิตสังพุ่มสสอาวุโสของเพื่อไทยจากจังหวัดสุรินทร์ ครูมานิตเนี่ยพูดเอาไว้น่าสนใจนะฮะแล้วก็ทิ้งปมเอาไว้ด้วยบอกว่า ถ้าจะใช้วิธีขับออกจากพรรคเนี่ย คนที่ถูกขับออกจากพรรคเนี่ย มันจะมีตราบาปทางการเมืองนะฮะ คุณครูมานิตบอกว่า คุณปฏิพัฒน์จะเหนื่อยในเวทีการเมืองต่อไป โดยเฉพาะถูกพรรคขับออกจากพรรคและยังไปนั่งบนบัลลังก์เป็นรองประธานสภามันจะสง่างามหรือเปล่า คำว่าโดนขับออกมันเสียศักดิ์ศรีเสียเกียรติคุณ ไม่อยากจะให้พรรคก้าวไกลเล่นเกมแบบนี้เสียภาพลักษณ์ในการที่พรรคก้าวไกลกำลังจะเดินไปอีกวิถีทางหนึ่งในประเทศไทยเสียหายทั้งต่อพรรคเสียหายทั้งต่อบุคลากร แล้วก็กรณีที่บอกว่าถ้ามันจะขับได้ก็แปลว่าหมออ๋องจะต้องขัดมติพรรคอย่างรุนแรง เพราะฉะนั้นการโดนขับออกมันเป็นการทำบาปต่อพรรคการต่อนักการเมืองอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นตนเองคือครูมานิตบอกถ้าเป็นผมเหรอโดนพรรคขับออก ผมเลิกเล่นการเมืองไปเลย เพราะมันเสียศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้น อย่าทำแบบนี้เลย อย่าใช้วิธีขับหมออ๋องออกแบบนี้เลย นี่ฮะ แล้วประโยคนึงจากคุณครูมานิตบอกว่า ถ้ากรณี คุณอหมออ๋องปฏิพัฒน์จะเลี่ยงบาลีไปอยู่กับพรรคเป็นธรรม ซึ่งจะกลายเป็นมีสสสองคนคู่กับคุณกนวีเนี่ยแล้วขึ้นมาเป็นรองประธานสภาเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริยธรรม ที่จะต้องว่ากันต่อไป นี่ฮะดูเหมือนก็จะเป็นหนังชีวิตอยู่พอสมควรอันนี้คือเรื่องหนึ่งซึ่งที่สุดคำตอบเรื่องนี้หนึ่ง เสาร์นี้พรรคก้าวไกลเขาจะมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคเขาจะเลือกหัวหน้าพรรคกรรมการบริหารชุดใหม่เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะตัดสินใจเรื่องหมออ๋องไปเลยไหมหรือว่าจะเก็บไว้ก่อนอันนี้คือประเด็นหนึ่งนะฮะส่วนอีกเรื่องหนึ่งผมสรุปสั้นๆก่อนกรณีหมออ๋องจะบินไปดูงานที่สิงคโปร์เนี่ยแล้วก็ต้องใช้งบประมาณของสภา หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท พอเปิดเผยออกมาก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเช่นคุณสาธิตปิตุเตชะจากพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ลง Facebook บอกแล้วถ้าจะไปดูงานเนี่ยเรื่องบริหารไปเป็นรัฐมนตรี มันไม่เกี่ยวกับเรื่องสภานิติบัญญัติ จะไปดูอะไรที่สิงคโปร์คือกำหนดการหมออ๋องเนี่ยไปดูเรื่องงานสภาเสร็จจะดูเรื่องแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไปคุยกับแรงงานไทยในสิงคโปร์คุยกับตัวแทนนักศึกษาไทยด้วยคุณสาธิตปิตุเตชะบอกว่าเดี๋ยว นั่นเป็นเรื่องของงานฝ่ายบริหารหรือเปล่าไม่เกี่ยวกับสภานิติบัญญัติหรือเปล่า คุณพงพลยอดเมืองเจริญรองโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติหรือคุณรอรี่ นี่เป็นอีกคนหนึ่งอันนี้หนักเลยฮะวิพากษ์วิจารณ์หนักเลยบอกว่าโอ้ใช้งบเยอะแยะ ที่พักคืนละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อคืน เอาสสไปดูงานที่สิงคโปร์ทั้งที่ไม่มีวาระเร่งด่วน ดูระบบสารสนเทศดูระบบแรงงานชมสิ่งแวดล้อมสิงคโปร์อยากจะไปเที่ยวใช่ไหมล่ะ อยากจะไปพักผ่อนสันทนาการตามประสานักการเมืองใหญ่ ที่พักหรูสี่คืน คืนละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทรวมเป็น ห้าหมื่น บาทต่อคน ทั้งที่พักโรงแรมคืนละ สองพัน ถึง สี่พัน ก็อยู่สบายแล้ว เงินแบบนี้ ประชาชนทั่วไปก็สามารถเช่าที่ซุกหัวนอนได้ทั้งปี บินหรูคนละ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาททั้งที่แค่สิงคโปร์ตั๋วธรรมดา สี่พัน ก็บินไปกลับได้เป็นสิบรอบ นี่คือข้อกล่าวหานะฮะแต่ว่าตัวคุณหมอปดิพัทธ์เมื่อเช้านี้ ได้มีการให้สัมภาษณ์คุณสรยุทธ์ ชี้แจงหลากหลายประเด็น ผมสรุปสั้นๆเป็นประเด็นสำคัญคือเรื่องของการไปดูงานเนี่ยเนื่องจากว่าเล็งไว้สองที่ไม่ไต้หวัน ก็จะไปดูงานที่สิงคโปร์แต่ไต้หวันมีปัญหาเรื่องว่า จีนเดียว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศเขาก็บอกมาว่ายังไม่ควรจะไปนะครับเดี๋ยวจะกระทบกับจีนหลักนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นเลือกที่สิงคโปร์ เรื่องของการ เชิญไปเนี่ยได้บอกเจ้าหน้าที่แล้วว่าอยากจะบินแบบ low cost แต่ระเบียบราชการไม่สามารถ ให้ทำแบบนั้นได้ระเบียบราชการของกระทรวงการคลังเนี่ยกำหนดไว้ว่าบุคคลที่มีตำแหน่งดังต่อไปนี้เช่นรัฐมนตรีผู้บัญชาการเหล่าทัพประธานวุฒิสภาประธานรัฐสภาต้องบินสายการบินแห่งชาติ และต้องบินแบบแพงอันนี้ภาษาชาวบ้านนะฮะเบิกแบบสูงสุดต้องตั้งเรื่องเอาไว้ก่อนแต่หมออ๋องบอกว่าให้ไปเจ้าหน้าที่ไปดูว่าจะทำยังไงให้มันสามารถใช้ได้ถูกกว่าระเบียบราชการหรือไม่ เรื่องโรงแรมที่พักตั้งเบิกไว้สูงสุดแต่บอกเจ้าหน้าที่แล้วว่า ขอให้หาที่ถูกกว่านั้นให้เจ้าหน้าที่ไปทำการบ้านมา เรื่องไปดูงานทั้งที่เขาไม่เชิญอย่างที่บอกไปแล้วนะฮะพิจารณาแล้วสิงคโปร์มีระบบที่น่าจะมาปรับใช้กับประเทศไทยได้ ไปดูงานฝ่ายบริหารทำไมทั้งที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติก็บอกว่าเรื่องของการออกกฎหมายเช่นเรื่องฝุ่นควันสิงคโปร์เขามีการจัดการได้ดีเพราะเขาได้รับผลกระทบจากอินโดนีเซียเขามีวิธีการจัดการได้ก็จะไปคุยกับเขาเพราะงานสภาก็เกี่ยวข้องกับการออกกฎหมาย ทำไมเชิญไปมีเฉพาะสสพรรคก้าวไกลก็บอกว่าจริงๆเชิญเพื่อไทยกับเชิญภูมิใจไทยไปด้วยปรากฏภูมิใจไทยส่งชื่อไม่ทันเพื่อไทยส่งมาสองคนแต่อาจจะไปจริงแค่คนเดียวคือคุณพัชระจันทระรวงทอง ส่วนกรณีไม่เชิญพรรคอื่นๆเพราะมันยังไม่ได้มีการแบ่งโควต้ากันชัดเจนเนื่องจากการแบ่งกรรมาธิการยังไม่มีตอนนี้เป็นแค่คณะทำงานประธานสภารองประธานสภาแล้วก็ได้มีการเชิญพรรคอื่นๆไปแล้วนี่ก็คือหลักๆที่ตอบมาประโยคสำคัญผมทิ้งท้ายแบบนี้ฮะจากคุณหมอปดิพัทธ์หรือคุณหมออ๋องเนี่ยบอกว่า ตั้งใจจะโปร่งใสพร้อมจะโดนตรวจสอบ แล้วคิดว่าคำวิพากษ์วิจารณ์นี้ไม่ควรจะหยุดอยู่แค่ตัวเอง ควรจะไปดูระเบียบกระทรวงการคลังใช้อยู่ปัจจุบันโบราณหรือไม่ ที่ใช้อยู่มาหลายสิบปีแล้ว รัฐบาลนี้มีนโยบายรัดเข็มขัด แล้วการดูงานเนี่ย มันไม่ใช่แค่ฝ่ายนิติบัญญัตินะองค์กรอิสระข้าราชการก็ต้องรัดเข็มขัดด้วยถ้าจะปรับปรุงควรจะปรับปรุงทั้งระบบเลยไหม ถ้าเป็นเช่นนี้จะยินดีเป็นอย่างยิ่ง และพร้อมจะแสดงใบเสร็จทุกใบ ที่มันไม่ได้ยิบย่อยเกินไปนะฮะเช่นร้านสะดวกซื้ออะไรแบบนั้นพร้อมจะกลับมาแสดงแล้วผลการศึกษาดูงานก็พร้อมจะให้ตรวจสอบด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นเสียงวิพากษ์วิจารณ์เลยออกเป็นสองทางหนึ่ง ว่าคนอื่นไว้เยอะตัวเองก็อยากดูงานนี่ไง จะเปลืองกับเขาเหมือนกัน บางคนบอกว่าโอ้โหนี่มันเหนือชั้นจริงๆ ที่สุดแล้วมันจะดึงสปอตไลท์มาอยู่ที่ตัวเอง แล้วทำให้ทุกคนไปโฟกัสว่าเฮ้ย เรื่องนี้เราไม่ได้เคยรู้มาก่อนเลยว่า ข้าราชการเขาไปเนี่ย เขาจะต้องแม็กซิมัมสูงสุดเพราะระเบียบมันไม่เอื้อให้เขาลดลงมากว่านั้นได้แม้ว่าเจ้าตัวอยากจะลดเนี่ย มันจำเป็นหรือไม่คนก็เลยมองกันสองทิศทางแบบนี้นะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ